ปัจจุบันทั่วโลกต้องพบเจอกับสถานการณ์เชื้อโรคร้ายอย่างโควิด-19 ซึ่งเกิดปัญหาต่างๆตามมาโดยที่ไม่คาดคิด ในขณะเดียวกัน องค์กรอนามัยโลกออกเตือนว่า ปัญหาการขาดแคลนอาหารเป็นหนึ่งในประเด็นที่น่าจับตามอง เนื่องจากเงินเฟ้อ อีกทั้งปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคมและการตกงาน คนไร้บ้านและชุมชนแออัด เป็นกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาดังกล่าว ซึ่งหนึ่งในปัจจัยในการใช้ชีวิตก็คืออาหาร โดยปกติร้านอาหารมักจะมีวัตถุดิบหรืออาหารที่ขายไม่หมด ของเหล่านี้เองที่เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ โดยในตัวโครงการ Thank Food เป็นแพลตฟอร์มที่จะมามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคม ด้านการบริโภคและการกำจัดขยะประเภทขยะอาหาร เนื่องด้วยปัญหานี้เอง เราจึงคิดแพลตฟอร์มที่จะช่วยเหลือบุคคลดังกล่าว พร้อมทั้งปลูกฝังการตระหนักถึงความเหลื่อมล้ำทางสังคม โดยเจ้าของร้านอาหารสามารถนัด partner ของเรา โดยการระบุตำแหน่งร้านและเมนูอาหารที่ต้องการบริจาค พร้อมวันหมดอายุ นอกจากนั้นร้านอาหารที่ทำการบริจาคบ่อย จะมีการแสดงระดับดาว เพื่อเป็นการการันตีคุณภาพความสดใหม่ทุกวันนั่นเอง รวมไปถึงผู้คนตามบ้านที่ต้องการบริจาค เมื่อผู้คนเหล่านี้บริจาคแล้ว จะได้รับคูปองสำหรับการลดค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารอีกด้วย